เอฟ ซี นะ สู้สู้กับคนอย่างนี้ก็ต้องก็ต้องครบครันน่ะเครื่องไม้เครื่องมือต้องครบนะครับ เออ แล้วจะไปว่าเขาอีกหาว่า เขาใส่เสื้อเกราะมาทำไม นะ อ้าวมันเป็นชุดแต่งเขาอยู่แล้วถูกไหม เออ เขาตรวจที่ไหนเขาก็ใส่เพื่อเขา save ตัวเขาไง ถูกไหม เขาบอกว่าหาว่าจะไปเหมือนกับ ฆาตกรนู่นนั้นมันไม่ใช่นะครับเข้าใจผิดหรือเปล่าเวลาเขาลงพื้นที่เขาก็ใส่อย่างนี้อยู่แล้วถูกไหม เขาก็ save ตัวเองอยู่แล้วถูกไหมล่ะ <laughs> เออเห็นไหม เออไม่เห็นเหรอ อ่าที่อื่นเข้ามาเขายังมากันโอ้โหนะครบทีม เอ่อคอมมานโดอะไรอย่างนั้นเห็นไหมมากันโอ้โหเต็มเลย เออไม่เห็นพูดอะไร นะแต่พอเข้ามาอย่างนี้ก็หาว่าเขาโอ้โหจะมา ลุยมาอะไรมันไม่ใช่เนี่ยมันเป็นชุด ชุดแต่งของเขา เออชุดแต่งของเขาที่เขาจะมาว่าเออเขาก็ต้องเตรียมพร้อมใส่ชุดนู่นนี่นั่นนะเพราะเขากลัวว่าเออเดี๋ยวเหมือนกับ อยู่ที่สภ.หรือเปล่าอย่างนี้ อืมไปโชว์ที่นั่นน่ะ อ่ามาเข้าถ้ำเสือมามาหามาเข้าถ้ำเสือ เขาต้องเตรียมตัวมาพอสมควรนะเพราะเขาเห็นแล้วนะว่าโอ้ไปที่นู่นมันยังไงอ่ะ เออ นี่ยังเสื้อทับ ใช่ไหม ในกางเกงเลยเหรอ <laughs> ก็นั่นน่ะสินะเออเขามาเขาใส่ชุดของเขาเนี่ยมันชุดของเขาอยู่แล้วถูกไหมล่ะเขาย่อมจะแต่งยังไงก็ได้แต่คราวนี้ เออเขาก็หาว่า เออ ไปเหมือนกับพร้อมที่จะปฏิบัติการน่ะเขาก็ต้องพร้อมทุกเมื่อดิเขาเป็นเจ้าหน้าที่ถูกไหม ทุกสถานการณ์ไม่ใช่ว่าอูเขาจะใส่ชุดลำลองเกงขาสั้นใส่เสื้อยืดมาไม่ใช่เขาไปเดินชายหาดนะ เอฟ ซี ถูกไหม ไม่ใช่เขาอยู่กับครอบครัวนะ เออเขามาปฏิบัติหน้าที่เขาก็ใส่ชุดของเขามาอย่างนั้นมันก็เรื่องที่ถูกต้องแล้ว มีไม่มีเขาก็ใส่ เอฟ ซี มันเป็นชุดปฏิบัติงานเขา <laughs> เดี๋ยวนี้เขาเป็นอย่างนั้นนะครับเขาไม่ได้ใส่ชุดเสื้อยืดกางเกงขาสั้นใส่อีแตะมานะ เออ ไม่ใช่ว่าชิวๆขนาดนั้นเขารู้ว่ามาที่นี่มันคืออะไร มันมัน save ได้อยู่นะครับ มันเป็นชุดปฏิบัติงานเขา เออไปว่าเขาไม่ได้หรอก ทีของลุงเห็นไหมนะเขามาเป็นสิบอ่ะ อันนั้นครบมือกว่าเยอะ เยอะมากๆเลยอ่ะ เออ นี่แหละ เอฟ ซี นะ ก็คอยดูนะครับ เอฟ ซี นะว่าคราวหน้าน่าจะใหญ่กว่าเดิมนะแอดว่านะทีมงานน่าจะเยอะกว่าแล้วก็ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าทีมงานนี้ เดี๋ยวเราก็จะติดตามต่อไปแอดคิดว่าไม่นานนี่แหละ เออไม่นานนี่แหละ แล้วคราวนี้จะยังไงนะครับเออ คนเราน่ะเขาไม่มีใครว่ากลั่นแกล้งใครได้หรอก เอฟ ซี บอกได้เลยเขาพูดว่ากลั่นแกล้งกลั่นแกล้ง <coughs> มันกลั่นแกล้งใครไม่ได้หรอกถ้าไม่ผิด ถูกไหม เออถ้าไม่ผิดก็ จะไปกลั่นแกล้งใครได้หรอคุณก็ไปฟ้องที่ถ้าคุณไปตรวจสอบแล้วว่ามันไม่ผิดคุณไปฟ้องเขาได้นะเออฟ้องเขาได้ถ้าไม่ผิดอ่ะ แค่นั้นเองนะครับ เออมันตรวจสอบมันไปกลั่นแกล้งใครไม่ได้หรอกประชาชนน่ะ เออถามว่าเจ้าหน้าที่เขาไปกลั่นแกล้งได้ไหมไม่ได้ เขามีหน้าที่หนึ่งเขามาตรวจสอบก่อนว่าผิดหรือถูกมาตรวจสอบก่อนคือมีคนร้องไปเขาต้องมาตรวจสอบถูกไหม มันก็เป็นเรื่องแค่นั้นเอง เออในเมื่อคุณไม่ให้ความร่วมมือเขาก็ไปใหม่เขาก็จะกลับมาใหม่ ใช้ไรกว่าเดิม แค่นั้นนะครับ เขาก็ต้องมาตรวจสอบอยู่ดีมาตรวจสอบจนกว่าจะสิ้นสงสัยนะว่า อันนั้นนะมันผิดหรือถูก อ่าเอากันจากตรงนั้นดีกว่า มันชัดเจนอยู่แล้วคุณสกัดกั้นเขาไม่ได้ตลอดหรอกสุดท้ายคุณก็ต้องให้เขาตรวจสอบอยู่ดี ถูกไหม อ่า นี่แหละชัดเจนแล้ว คือทำอะไรก็แล้วแต่นะให้มันอยู่ในขอบอยู่ในกรอบ นะครับแค่นั้นเอง เอ่ออย่าไปละละเมิดอำนาจ อย่าไปท้าทายอำนาจนะครับนะ <laughs> เออ เพราะว่าพี่อำนาจเนี่ยเขาเก่งเออเขา นะ เขาไม่ธรรมดา เดี๋ยวเขามาใหม่นะครับ ยิ่งไปสกัดกั้นเขาอย่างนี้เขาก็มาใหม่แน่ๆ เอฟ ซี เออบอกได้เลย เขามาใหม่แน่ๆยอมนะครับเออไม่เข้าใจเหมือนกันโอ้โหนะ เออสกัดกั้น วันก่อนเห็นเปิดประตูรอไว้เลยรอรับได้เลยเออนึกว่าจะเข้าไปแบบชิวๆไม่เข้าไม่ได้เข้าไปแบบชิวๆเว้ย <coughs> นะ คือพูดง่ายๆเอาง่ายๆ เอฟ ซี อยากจะเข้าบ้านเขาเนี่ย ต้องเข้าต้องเข้าตอนที่เขาไม่อยู่เขาถึงจะอนุญาต <laughs> แต่ถ้าเขาอยู่เขาไม่อนุญาตนะครับนะเออเขาจะเขาจะอนุญาตต่อเมื่อ ต่อเมื่อเขาพร้อมที่จะเชิญเข้าไป เออพร้อมนะครับ ตอนที่เขาไม่อยู่นั่นแหละตอนนั้นแหละ เออเขาอนุญาตไกลๆแล้ว มันชัดเจนอยู่แล้ว แล้วจะไปร้องเรียนเขานะว่า เขาไปบุกรุกนะครับบุกรุกตรงไหน อ่าเขาไม่ได้เข้าไปข้างในเนี่ย เออก็ เอา อันนี้มาได้เลยเอากล้องนะครับมา มารีดูได้เลยนะครับว่าเขาบุกรุกไหม อ่ามันไม่มีหรอกเขาจะไปบุกรุกได้ยังไงเขาไม่ได้เข้าไปในเคหสถานนะครับ เออก็เอารูปถ่ายมาสิ แต่เขาก็การันตีกันทุกคนว่าเขาไม่เข้าไป เขาก็รู้เขาก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า เอ่อไม่มีเจ้าของเนี่ยเราจะเข้าไปโดนสุ่มสี่สุ่มแปดเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้นะเออเดี๋ยวเขาแจ้ง ข้อหาบุกรุกนะครับ เขาก็รู้แล้วว่าเนี่ยเข้าไปก็ตกหลุมปุ้มเลยนะครับนะ <laughs> เออกลายเป็นเหยื่อเลยนะครับเรียบร้อยเลย เอฟ ซี นะเออเข้าไปตกหลุมเลย เขาก็ไม่กล้าหรอกก็รู้เลยเขาก็ เขายิ้มอยู่ในใจแล้ววันนี้คุณน่าจะได้เยอะเว้ยหลุมเนี่ยดักได้ละเยอะเว้ย เออกะว่าได้เพียบเลยที่ไหนได้ครับ เขารู้แกวอยู่แล้ว เห็นไหม เขาเตรียมพร้อม จัดฉากจัดกล้องจัดหน้าตาเช็ดเอาผ้าเพิ่มมาเช็ดหน้ากล้องให้ใสปิ้งเลยนะ เอฟ ซี นะ เอ่อกะว่าทุกรูขุมขนทีเดียว อ่าเขาเห็นเขาว่างั้น <laughs> เขาร้ายจริงๆนะ เอฟ ซี นะร้ายมากบอกตรงว่าร้าย เอ่อแผนการนี้ลึกซึ้งมาก ใช่ไหม เขากะตีกลับเลยอะว่าง่าย เออตีกลับเลย <coughs> อ้างอ้างนู่นอ้างนี่นะครับคนเราอ้างได้นะแต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่ <coughs> เนี่ยบอกว่าลืม ลืมปิดนะครับ เปิดให้แล้วลืมปิดมันเป็นไปไม่ได้หรอกคนเขา เขาระวังตัวขนาดนั้นเนี่ยไม่มีทางหรอก แล้วก็พูดทิ้งท้ายก่อนไปว่า เย็นนี้จะได้ หมูหรือหรือปลาวะเนี่ยนะเออยังไม่รู้ว่าจะได้อะไร <laughs> เขายิ้มอยู่นะเออ เออก่อนออกจากบ้านนี่ยิ้มที่มุมปากเลยล่ะ ได้ลาบแล้ววันนี้นะ เออเช็ดแป้นเลยลาบแล้ว วันนี้ได้กำแพงอีกซีกหนึ่งเขาว่างั้นเออได้ค่ากำแพง ยิ้มเลย โมโหใช่ครับผมนะครับ มา สมรบอกผิดแผนเลยนะ <laughs> ผิดแผนเลยโมโหนะ นะไปใส่ ไปใส่ที่สภ.ไปไงโอ้เข้าทางเขาอีกไปใส่ที่นั่นนะเข้าทางเขาเลย เออเข้าทางเขาอีกอ่ะ โดน แจ้งข้อหาเลยล่ะ พี เอ พี เอ เลยนะน่ะโอ้โหเข้าทางเลยล่ะ เออทำให้เสีย นะครับมันเป็นมันมันเป็นเสียอยู่แล้วอ่ะพูดง่ายที่นั่นน่ะเสียเต็มๆเลยล่ะ สถานที่ราชการอ่ะ คุณไล่เข้าไปแล้วคุณไปตำหนิเขายังขนาดนั้นยังรุนแรงเลยล่ะเออเขาบอกเขายังไม่รู้เรื่องอะไรเลย เออโดนอีกดอกนึงนะตรงนั้น นะ สถานที่ราชการก็คือสถานที่ส่วนรวมของประชาชนนะ แอดว่าใครก็ได้นะครับที่เขาเห็นว่า เออมันไม่สมควรนะเขาก็ไปเรียกร้องได้นะไปร้องความเป็นธรรมได้ อืม มีคดีไม่สิ้น โอ้ไม่สิ้นอ่ะมีเพียบเลย <laughs> อะ เออมีไม่สิ้นเลยวันนี้ก็โดนอีกอ่ะ ฮะเขาเรียกว่าโดนรายวันหรือเปล่า เอฟ ซี โดนอีก เออโดนอีกวันนี้ก็โดนอีกโอ้โหตายแล้ว เอฟ ซี แล้วมันจะไปเยอะไปถึงไหนเนี่ย จะไหวไหมเนี่ย <laughs> เออนะจะไหวกันหรือเปล่ายังไม่รู้เลย เอฟ ซี เขาจะคิดยังไงเนี่ย เออก็เฮไปสิ เอฟ ซี ก็ เฮต่อเลยนะครับยุส่งต่อเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลยนะ ให้สู้ต่อไป อืม ใช่ก็ยังรออยู่นะครับใหม่ก็จะเข้ามาเรื่อยๆ เอฟ ซี <laughs> เอ่อของเก่าก็คาราคาซังอยู่นะของใหม่ก็มาอีก มาเรื่อยๆเลย แล้วยิ่งปฏิบัติงานเมื่อไหร่ก็ยิ่งมาอีกมาไปรายวันเลย โอ้ลำบากอ่ะเขาบอกเนี่ยมากลั่นแกล้งเขานู่นนี่นั่นได้ยังไงเขาบอกเดี๋ยวเขาเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจนะเออฆ่าตัวตุยแล้วจะทำยังไง <laughs> คนอย่างเขาเหรอจะกล้าทำร้ายตัวเองอะฮะไม่มีหรอกแอดพูดอะแอดไม่เชื่อหรอกเอาจริง แอดกล้าฟันธงนะครับ เออเกิดน้อยเนื้อต่ำใจบีบคั้นกันมากแบบนี้ถ้าเกิด เขาทำร้ายทำให้ตุยทำไงเขาว่างั้นใครจะกล้ารับผิดชอบใครจะไปรับผิดชอบมันอ่ะเออมันทำตัวเองก็ปล่อยดิ เขาก็ยินดีด้วย <laughs> ทำเลยทำเลยทำเลยเห็นไหม เออเขาก็จะเป็นอย่างนั้นสิ มันเป็นเรื่องของคุณคุณจะตัดสินใจมันเป็นเรื่องของคุณมันไม่เกี่ยวกันในเมื่อคุณอยากจะตัดสินใจ เอ่อจบชีวิตนะจบเรื่องราวทุกอย่างก็แล้วแต่ มันไม่เกี่ยวกับกับใครทั้งนั้นนะครับเกี่ยวกับการตัดสินใจ เออมันก็ต้องถามว่าใครก็จะไปทำร้ายคุณถ้าคุณไม่ผิดอ่ะถูกไหม ไม่ว่าใครคุณเขาเป็นใครทั้งนั้นแหละถ้าใครทำผิดเขาก็ต้องเข้าสู่กระบวนการ เออถูกไหมล่ะ ไม่ว่าใครอ่ะรวยจนยังไงก็แล้วแต่ถ้ากระทำความผิดกฎหมายก็ต้องเข้าสู่กระบวนการถ้าคุณไม่ผิดใครจะมาทำคุณอะไรคุณได้ถูกไหม เออถ้าคุณไม่ผิดอ่ะ ใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้คุณก็อยู่แบบชิวๆแต่คุณไปสร้างมันผิดมันก็ผิดสิ เออไม่มันไม่มีหรอก ถ้าไม่ผิดเนี่ย เข้าสู่กระบวนการไปแล้วเนี่ยคุณกลับมาเนี่ยออกมา ฟ้องต่อเลยเออว่าทำให้คุณเดือดร้อนเสียหาย กลั่นแกล้งอย่างงู้นอย่างนี้ก็ว่ากันไป เออถ้าไม่ผิดนะ อ่า แต่ถ้ามันผิดก็เข้าเข้าสู่กระบวนการเนี่ยดำเนินคดีต่อไปก็ว่ากันไปอันนี้มันเป็นเรื่องที่ถูกต้อง ไม่เห็นจะไปตีโพตีพายใดๆเลยเออถ้ามันไม่ผิดถูกไหม ถ้าคิดว่าไม่ผิดไม่ผิดไม่มีใครกลั่นแกล้งใครได้แน่นอนคุณไม่มีสิทธิ์คือไม่มีใครก็ไปกลั่นแกล้งคุณไม่ได้ถ้าไม่ผิด ถามว่าไปยัดเยียดให้ได้ไหมไม่ได้ ยัดเยียดให้ก็ไม่ได้ เออ ถ้าไม่ผิดแต่ต้องยอมรับความเป็นจริงนะ ผิดคือผิดนะ อ่า อย่าไปดื้อแพ่ง เข้าสู่กระบวนการ แล้วถ้าไม่ผิดก็ฟ้องเขากลับได้ เออ เขามีช่องทางให้ฟ้องกลับได้อยู่แล้ว ถ้าไม่ผิดอะ แต่ต้องตรวจสอบก่อน ผิดถูกอะ ถูกไหม แต่ถ้าทำผิดแล้วจะมาลอยอยู่เหนือกฎหมายมันก็ไม่ใช่ไง เออ ไม่ผิดบอกไม่ เออ ทำผิดบอกไม่ผิดอยู่งั้นอะ บอกว่าถูกกลั่นแกล้งนู่นนี่นั่น ก็เข้าสู่กระบวนการแค่นั้นเอง ผิดถูกก็ว่ากันไปตามนั้น แต่นี่ดื้ออย่างเดียวว่าไม่ผิดถูกกลั่นแกล้ง โอ้โหนะบุกรุกทำอย่างนี้ได้ยังไง เขาอยู่กันแค่นี้เองนะ <laughs> อยู่กับใครก็แล้วแต่ไม่เกี่ยวกันอยู่คนหรือกี่คน อันนี้มันในหมู่บ้านนะ ไม่ใช่อยู่บนหลังเขา อยู่บนยอดเขาก็ไม่ใช่ อยู่ไม่ได้อยู่ในป่าใหญ่นะ มันไม่ใช่ อยู่ในหมู่บ้าน อ่า อยู่ในหมู่บ้านนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรหรอกนะครับ อ่า ใครจะไปทำอะไรได้ ถ้าไม่ผิดถูกไหม ใครจะไปกลั่นแกล้งได้ มันไม่ได้ ต้องยอมรับความเป็นจริงตรงนี้ด้วยนะ ถ้าไม่ผิดยังไงมันก็ไม่ผิดอยู่ดี แล้วค่อยมาไล่บี้เอานะครับ ไล่บี้เอาคนอื่น อ่า ที่ฟ้องอ่ะ ใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าผิดนะ ยังไงก็ต้องเข้าสู่กระบวนการ ก็ตามกระบวนการนั่นแหละ อย่าไปฝืนนะครับ อย่าไปขัดขวางหรือสกัดกั้นเขา ยิ่งทำยิ่งเข้าตัวเอง บอกได้เลย